กลิ่นฉุนไปหรือเหม็นไป
กลิ่นเป็นมิตรกับคนรอบข้างอ่ะทุกคน
อ่า
อ่อนๆเอออ่อนๆนะ
เออมา
ได้ มามามาจะสองล้านแล้ว
สองล้านใจเร็วๆสองล้านใจแล้วก็ตอนนี้อย่าลืมโปรหนึ่งแถมหนึ่งนะคะเพราะว่าถ้าพี่โดมไปไม่ได้โปรนี้แล้วนะ
อืมใช่
ใส่ตะกร้าไว้แล้วไม่ยืนยันออเดอร์นะคะทุกคนราคาดีดราคา
อืม
ขออีก
ดีดเลยช็อก
โอ้
อืม
แน่
โหรัวมากตอนนี้โปรหนึ่งแถมหนึ่ง
ถูก โอ้โหรัวรัว
สารสกัดเขาพรีเมียมหมดเลยครับห้าตัวเนี่ยเป็นห้าตัวที่นำเข้าจากห้าประเทศหมดเลย
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นไม่ต้องห่วงเรื่องคุณภาพของสารสกัดนะครับ
อืม
ใช่เคล็ดลับฟาร์มผมของพี่โดมค่ะเอ
อืม จริง
ถูก
อ
พี่โดมพกไปทุกที่
ผม
แล้วคิดดูว่าผมทำผมตั้งแต่เด็กเข้าวงการมาตั้งแต่ยังไม่
อืม
โอ้ไดเนาะมา
สิบขวบใช่ครับไดร์หนีบสเปรย์แว็กซ์ทุกอีย่าง
ร้อนเคม
ยิ่งตอนช่วงที่เล่นละครเวทีของพี่บอยถกลเกียรติ
ค่ะ
อืม
ช่วงนั้นคือเล่นทุกวันแล้วก็เสาร์อาทิตย์วันละสองรอบ
อืม อืม
คิดดูว่าทำผมหนักมากครับตอนนั้นถ้าไม่ดูแลตั้งแต่เนิ่นๆนี่ไปแล้ว
นี่หนูก็ สมัยนั้นก็ปีหนึ่งแล้วปีนะสามเดือนแล้วเขายีเขาฉีด
อ๋อเหรอ
เขาฉีดเขาผู้หญิงอะไรอย่างเงี้ยค่ะมัน
โอ้ ครับ
อืม
ก็จะแบบแล้วช่วงหลังคลอดก็คือมันเยอะจนแบบมันแหว่งอุ้ยมันมันแหว่งเลยค่ะถ้าเป็นคุณแม่
อืมรู้สึกเลย อ๋อเมย์ก็เลยไปไปไปปลูกมาแล้วใช่ไหม
อืม
ไม่ได้ไม่ของหนูจะเป็นกรรมพันธุ์ด้วยเหมือนเหมือนเหมือนเข้าไปอะไรหนูก็เลยเหมือนปลูกมาแล้วแต่ว่าก็จะเริ่มเห็นว่ามันบางคือปลูกแล้วมันก็คือบางอันเนี้ยหนูก็จะต้องเหมือนกับว่าบำรุงอะไรอย่างเงี้ยค่ะอืม
ตีกรอบอ๋อ อ๋อ อืมจริง อืมครับ
เออ
สุดยอดเลย
เขามีสารสกัดจากกุหลาบป่าที่แบบ
เออ
ใช่ครับ
ฟื้นฟูจากการทำเคมีนะคะแล้วก็ทำให้ลดผมเสียได้ถึง
ใช่
เจ็ดสิบสองเปอร์เซ็นต์เลย
ใช่ครับ
ถูก
ดีมากสารสกัดแต่ละตัวคือเน้นๆเลย
ใช่ครับมีเม็ดมะรุมด้วยเนาะแล้วเขายังมีตัวพืชอันหนึ่งที่มาจากอเมริกานะ
ถูก
อ่า
ชื่อมันอาจจะไม่คุ้นหูแต่มันคือ Water Quest นะครับก็จะเป็นการช่วยยับยั้งฮอร์โมนตัวหนึ่งที่มันทำให้ผมเราร่วง
เออ
อืม
อันนี้ไปถึงต้นตอเลยนะฮอร์โมนเขา
อืม
ให้เลย
เรียกว่าดี เอช ทีนะฮะ
อ่
อืม
เออ
ตั
า
กดแล้วค่ะ
วนี้เขา ใช่
กี่บาทนี่หนึ่งแถมหนึ่งนี่คือกี่บาท
โลด คือตกขวดละร้อยสี่ห้าแล้วปกติเขาขายขวดหนึ่งสามร้อยเก้าสิบพี่เม
ใช่
ลดอีกสิบบาท
ย์แล้ววันนี้พี่โดมาเขาคือให้แบบเกินต้านมาก
ใช่ครับ แน่
ให้สิบนาที เหมือนเหมือนเห็นพี่คิวทำแล้วแบบช้ำมาก
อุ้ย
เหรอฮะเอาไหมฮะ
กล้าไหมสิบส่งท้าย
อ๋อ
อ่ะอ่ะอ่ะ
อ๋อ
แต่นี้ได้แล้วใช่ไหม
แต่นี้คือหนึ่งแถมหนึ่งอาจจะช็อกไป
เออ
เอ
เลย
อ
อืม
ฉ่ำฉ่ำ
ได้
ถูกกว่านี้ไม่มีแล้ว
ได้สองขวด ได้สองขวดเธอได้ราคานี้เลยหนึ่งแถมหนึ่งขอฮอต
จริง
อ่า
เก้าเก้าเก้าขึ้นมาเลย
ถ้าหน้าช่องเขาขายขวดละสามร้อยเก้าสิบ
ใช
ถูก
อืม่ใช่
อืม
หนึ่งแถมหนึ่ง
แต่ตอนนี้หนึ่งแถม
หนึ่งแถม
แล้ว
หนึ่งเอาไปเถอะจริงๆเพื่อพี่โดม
หนึ่ง
สวัสดีสวัสดีค่ะ
ซื้อไปเถอะใครแบบ ผมร่วงผมบางตอนนี้จัดเลย
ฟินเลฟินเลขอฮอตเก้าเก้าเก้าก่อนไม่ซื้อก็ทำให้ตะกร้า
จะละสองล้านใจแล้วแม่จะสองล้านใจ
อืม
โอ้สุด
แล้ว
ถูก
ยอด
แม่เมย์แม่เมย์ยิ้มฉ่ำ
ขอร้องอย่าแซว
อ๋อแม่เขาแบบนี่เลย
เออแล้วมึงแซวกูตั้งแต่ในกลุ่มจนหน้า
แซวตั้งแต่เนี่ย
ทุกที่แล้วมึงแซวกูหมดกูข้าม
ไหนเหรอ
ในด้อมในด้อม
เม้นต์อยู่เนี่ย
อ๋อในดอม
ในด้อมแซวเยอะมาก
เอาแม่อ่านดอมเหรอ
แรง
ต้องขอบคุณทุกคอมเมนต์นะครับ
อื ม
ทุกหัวใจด้วย
รัวมาก
เออ
ไปพี่ๆอย่าลืมนะคะโปรหนึ่งแถมหนึ่งนะคะไม่ได้มีบ่อยๆนะคะพี่
นี่
ใช
พี่โดมเปิดให้แล้
เออ
่
วนะคะทั้งหล่อทั้งใจดีตรงสเปคขนาดนี้นะคะช่วยกันกดด่วนๆเลยค่ะ
จริงๆเปิดใช้สองอันได้เลยตรงสเปคขนาดนี้ไม่เกี่ยวกับสกิลนี่มึงใส่เอง
ได้ เออไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวไปเอง
มึงอันนี้มึงใส่เองมึงใส่เอง
ค่ะ
พี่โดมอย่ามองหน้าหนูหนูเป็นลมแล้วตอนเนี้ย
เอ น้องเขาลงไปรับเลยนะเมื่อกี้
เออ
ใช่ไหมฮะ
ไม่เราไม่ไม่บีบหนูด้วยหนูก็
เห่อเลิศ
ฮะ
พี่เมย์หนูหนูวันนี้หนูเงียบแน่นอนแล้วหนูคุย้ไปคุยมาหนูก็ไหลไปตามเขาหนูก็ไม่ได้บีบ
คือเมื่อกี้ให้บอกว่า โอ ใช่ <laughs> หนูบอก
จนหนูกดเปิดไลฟ์
แอมบอกว่าอีฟเราได้อะไรมาเนี่ยเมื่อกี้มาบีบให้ฟังหน่อยจำไม่ได้เลยพี่เบนซ์อะไรก็ไม่รู้
แล้วเราคุยอะไรกันไม่รู้แล้วลงเลกันเลย
โอ้ ไปเลยไปเลยบอกหนูมอง
จำได้แค่ราคา
มองแต่หน้าพี่
จริง
อ่ะจริงๆใครเปิดไปแล้วจริงๆใครได้ของนะจริงๆแนะนำให้เปิดสองอันเลยวางไว้หน้าห้องน้ำหนึ่ง
เออ
อ่า
คือเราจะได้ใช้หน้ากระจกกับอีกส่วนหนึ่งเราอาจจะไว้บนรถหรือในกระเป๋าเราคือตัวเนี้ยมันพิเศษตรงที่เราเติมได้ทั้งวัน
อืม ใช่ใช่
คือหัวเราไม่
อืม
เออ
มันอันนี้คือสิ่งสำคัญมากเพราะว่าที่เคยเจออะที่ไม่ได้ใช้ต่อเนื่องเพราะว่าเวลาหัวมันแล้วเราสระผมมาพี่โดมมันเหมือนไม่ได้ผมมาทำอะไรมา
ครับ อืม เออ
อันนี้เราฉีดได้ตลอดพอหัวไม่มันมันก็คือเติมได้เป็นการกระตุ้นวันหนึ่งสองรอบได้เลยนะคะหรือทุกครั้งที่สระผมก็ได้เหมือนกันนะ
ครับ อืม
เออกินดี
คะ
อ่า
มากค่ะกินดี
ใช่
ใช่หอมมาก
มากทุกคน
กลิ่นดีที่นี้คือกลิ่นไม่ฉุนกลิ่นเขาเป็นแบบกลิ่นอ่อนๆอ่ะทุกคน
หอม
อืม
มันคืออ่อนๆแบบมันไม่ทำให้
ใช่
ละมุนอ่ะหนูชอบ
เราแบบ
ครับ
เออคือมันอ่อนหอมอ่อนๆก็
ไม่ฉุน
อืม
เลยไม่ฉุน
อ่ะไม่ฉุน
ใช่ไม่
ไม่
จริง
ฉุนไม่
ฉุน
อืมไม่ฉุนเหมือนออกมา
ฉุน
อืมฉีดได้เลยทั้งผู้หญิงผู้ชายฉีดได้
จากร้านสปากำลัง feel แบบผู้ดีอ่ะ
ถูก
เลยค่ะก็อันนี้ใครมี
เออ ฟิเล
ใช้ได้
ปัญหาก็ทำได้นะไอ้ซื้อได้นะ
อุ้ยฟิเลฟิเล
มามามาใกล้แล้วใกล้ฟินเลแล้ว
มาฟิเลฟิเล
มา
ฝากทุกคนด้วยนะครับไลโปเซรั่มพี่โดมนะครับ
เออ
โอ้ย
เออหนึ่งแถม
วันนี้โปรพิเศษ
เธอขออีก
หนึ่ง อุ้ยโปรแบบดีมากเลยอะวัน้เนี้ย
รัวได
หนึ่งแถมหนึ่ง
ฉันให้เธอหนึ่งแถมหนึ่งเธอไม่ได้ลงไว้แล้วเธอไม่ได้นะ
หน้าช่องขวดละสามร้อยเก้าสิบ
จริง
อืม
อ่ะ
จริง
ทุกคนไปดูตรง showcase ก็ได้ showcase เราเนี่ยเขาให้หนึ่งขวดเขาให้
อืม
อืม
ราคาหนึ่งขวดสองเท่าไหร่ไม่รู้อะคือขวดเดียวตอนนี้เราปรับให้กลางไหล
อืม
เดี๋ยวเราเปิดเวลาอีกสิบนาทีทุกคนจะได้หนึ่งแถมหนึ่งทุกคนใครซื้อหลังจากนี้ก็คือไม่ได้จบ
อืม ถูก เราเชิด
เออเอาเลยเอาเลย
เราเชิดแล้ว
พี่พี่ขอจับเวลาสิบ
ยอด
มา
นาทีให้ลูกค้าเลย
ได้มา
ได้ได้
มาเพราะว่า
มาเลย
ตอนแรกเขาไม่ให้ไปขออ่ะเขาบอกราคานี้แหละ แล้วแล้วตอนนี้เขาคือคือเขา
ค่ะ
เมื่อกี้มีกระซิบหลังไมค์กันครับ
บอกราคานี้แหละ เออเขาบอกว่าถูกถูกมาก
เป็นสิบ
อืมเป็นสิบนะ
แล้วอะไรอย่างเงี้ย
โอเค
ได้
ไม่เพราะว่ามันหนึ่งแถมหนึ่งแล้วหน้าช่องขวดละสามร้อยเก้าสิบไง
อ่า
ถูก
ตัวนี้เป็น
ให้เวลาเลย
เออ
เดี๋ยวจับ
อ่ะ
Detox Treatment Hair
เวลาสิบนาทีให้ทุกคนกดโปรหนึ่งแถมหนึ่งให้เสร็จ
ตึงตึงตึง
ครับ
นะคะทุกคน
เอาเลยนะ
นี่แล้วก็ anti hair fall คือแบบคือคือลดการขาดหลุดร่วงเป็นสูตรที่ลดการขาดหลุดร่วงโดยเฉพาะนะคะ
หนึ่งแถมหนึ่งนะจ๊ะไวๆนะทุกคน
ให้อ่ะนะทุกคนที่กดทันในสิบนาทีนี้จะได้หนึ่งแถมหนึ่งทุกคนนะคะในราคาที่ทุกคนเห็นเลยจิ้มจ่ายจบ
อืม
ถูก
สุดยอด
อ่ะ
อืม
อย่าใส่ตะกร้าค้างไว้นะพี่ๆนะ
มาแล้ว
ราคานี้นะ ต้องกดในไลฟ์เท่านั้นนะคะ
มา เอ อ
เออลด
รัวสองล้านได้ได้เดี๋ยวฟินเลให้แต่ตอนนี้ให้เวลากดก่อน
ใช่ <laughs> ฟิน เดี๋ยวฟินเลฟินเล
อืมเดี๋ยวฟินเลให้นะคะ ให้เวลากดกันก่อน
ฟิเลฟิเล
ฟินเลได้ไหมพี่โดม
เอออ่ะ
ฟิเลได้ฮะ
เอ้
อุ้ยเขาซ้อมมา
ย
พี่เล
ฟินเลฟินเล
<laughs> ถ้าน้องน้องน้องจะมาด้วย
เดี๋ยวน้องเอาเน่ด้วยเอาเน่ฟิน้เลด้วยพี่ริกมา
ได เอ อ
ระหว่างนี้เลย
ทุกคนตอนนี้จะฮอตเก้าเก้าเก้าแล้วว่ะทุกคนซื้อเลย
ไปไป
อืม
หนึ่งแถมหนึ่งนะ
ถูก
แต่พี่ชอบหัวกับกลิ่นที่สุดคือสรรพคุณพี่รู้แล้วแหละว่าว่ามันดีหรืออะไรเงี้ยแต่ว่าถ้าสรรพคุณมันดีมากๆแต่กลิ่นไม่ดีหรือว่าหัวไม่ดีบางทีเราก็เอาไปเราไม่ได้ใช้นึกออกไหมคะคืออันเนี้ยคือกลิ่นมันดีไม่ฉุนแบบอ่อนโยนอ่ะกลิ่นมันรู้สึกอ่อนโยนนะคะแล้วก็ใช้ได้ทั้งผู้หญิงผู้ชายกลิ่นตัวกลิ่นอ่ะรู้สึกว่าใช้ได้ทั้งทั้งชายแล้วก็หญิงเลยแล้วก็ตัวหัวสเปรย์อ่ะมันไม่ได้กองบนผมพอกองบนผมอ่ะหัวเราเปียกหัวเรามันเราก็ไม่ได้ใช้แก
สุดยอด จริงครับ ใช่ อืม อืม ใช่
เออ
เข้าใจความหมายปะ
ใช่ครับ
มันเปียกอ่ะอืม
แต่อันเนี้ยคือมันลงไปเลยทุกคนไปฉีกรอบนึง
ใช่
เออเห็นปะ
ละอองเขาฝอยเป็นเล็กๆมากเลยเดี๋ยวผมฉีด
กดแรงๆกดแรง
ไม่ไม่มีแรง
ฉีดให้คุณเลยไหมครับ
อุ้ยอย่าอย่าสบตานะที่รัก
กลิ่นมันดีจริง โอ้ ย
นี่นะ
แต่ตรง
เออ
เห็นไหม
ตรงนี้แต่ละที่บอกมีปัญหา
พี่แจ๊คอะ
โอ้ยเย็นเลยเย็น
โอเค
เวียนหัวเลย
หัว เย็นก็ไปถึงหนังศีรษะที่รัก
เออ แม่
ที่รักฉีดเขา
ๆไหนแซกลองฉีด
เถอะ
ไม่เคยไม่เอาอย่า
เข้ามาเลย
อ่ะพี่แจ๊คฉีด
มึงอย่ามึงหยุดมึงก็ฉีดให้กูที่บ้าน อีแจ๊คขอฉีดได้
เออมีคนบอกใช้ดีมากตุนแล้วค่ะพี่โดม
อ่ะ
ใช่ครับใช้ดีขายดีครับตัวนี้ขายดีมากๆแล้ววันนี้
อืม
ใช่
ก็เอาของดีๆมาให้ทุกคนในโปรพิเศษนะโปรน้องโมเน่เลยนะครับ
เร็วๆอีกหมื่นแปดสามแสน
เออรัว
ว้า ว
ขอร้อง
ๆตอนนี้เลยด่วนๆคนไหนพี่โดคนไหนพี่แซคคะเหมือน
สุดยอด
อื
แฝดเลย
อ่ะพี่แซคกดอะไรนะ
ม
ฮะ
อะไรนะพี่แซคกด
พี่แซคกดหนึ่ง
อ่ะพี่แซคเอาใหม่พี่แซคเอา
อ๋อ
เอออ่ะเร็วๆเจ็ดนาทีราคานี้
ใหม่
เอาใครหลอกกันครับ ถ้าเกิดแซกกดหนึ่ง ถ้าเกิดเป็นพี่โดมนะครับ กดเจ็ดแปดหกสองสามสี่เก้า ครับผมกดมาเลย
อ่ะเดี๋ยวดูนะเดี๋ยวคอยดูนะ
มาดูว่าใครจะคูณมากกว่ากัน
มันมัน
อ่ะ
เออ
อ่ะดูกันทุกคน
สองสี่หกอะไรนะ เดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวดูเอ้าหนู
อีเบนซ์มึงจะกดอะไรมึงกดหนึ่งให้ผัวกูก่อน
อ๋อหนึ่งก็ได้หนึ่ง
เอาหนึ่งหนึ่งคูณมาแล้วครับ
มึงหนึ่งเนาะ
ตอนนี้หนึ่งนำ
เจ็ดแปดหกสองสามสี่เก้านำตอนนี้อ่ะตอนนี้หนึ่งนำค่ะเจ็ดแปดหกสองสามสี่เก้านำ
แรงมาก
หุย ถามจริงจำได้ด้วยหรอที่พี่แสบพูดไปอ่ะ
ก็ร้อง
เออ
เฮ้ยเก่งอ่ะ
นี่เราไม่ได้เป็นทีมเดียวกันหรอแกนะเขาฟังแต่รู้เรื่อง
แรงมากสถานเลขหนึ่ง
มาแล้วมาแล
ได้ไงวะ
โอ้
้
เออ
ว
ทุกคนเจ็ดนาทีนะเจ็ดนาที
ไม่รักษาน้ำใจกันเลยอ่ะ
กดเลยนะครับตอนนี้คุ้มมากหนึ่ง
เออฟินเล
ฟินเล
แถมหนึ่งนะจ๊ะ
ใช่เดี๋ยวฟิเลมาแน่แต่ตอนนี้เจ็ดนาทีก่อนกดกันให้ทันนะคะกับหนึ่งแถม
หนึ่งแถมหนึ่ง
ไหนฟิน
ใช่หนึ่ง
เร็วๆเร็ว
เลนำพี่โดมสิลูก
แถมหนึ่งนะใครทำสี
เออ
เดี๋ยวฟินเลนำพี่โดมนะลูก
ผมบ่อยๆโดนเคมีเยอะๆผมช็อตนะผมดื้อหวีใช้ด่วน
อืม
ฉีดตรงนั้นเลยตรงปลายนะอัดๆเข้าไปเลยค่ะผู้หญิงจะรู้ว่ามันแบบมันเวลาผมปลาย
ครับ จริง
อืม
มันช็อตอ่ะมันถ่ายรูปก็ไม่สวยใช
ใช่ผมยาวๆอะไรเงี้ย
่
ผมยาวแบบว่าไปไม่ถึงเนาะบำรุงไม่ถึงเนี่ยก็ซื้อไปฉีดได้นะคะพี่ๆขยี้
เอ อ เออ
อืม
ขยี้ได้เลยค่ะ
อ่ะเจ็ดแปดหกพักก่อนแม่รัวมากตอนนี้
รัวมาก
ก่อน แกกดก่อนว่าแกได้โปรกันเท่าไหร่บ้างตอนนี้ขอรีวิวด่วนๆเลยพี่
เออ แล้ววันเนี้ยคือได้คูปองจากช่องพี่เมงนะที่ได้สองร้อยเก้าสิบหนึ่งแถมหนึ่งอ่ะ
ๆอืม
คุ้มมากได้สองขวดตกขวดละร้อยสี่สิบห้าบาทเอาไปใช้ได้หลายเดือนเลย
อืม ยอด
ถูก
สุดยอดมาก
ราคาเท่าไหร่กันนะโอ้โหราคาร้อยกว่าบาทใช่ไหมตก
ใช่ครับ
ตกขวดละร้อยกว่า
ตกขวดละร้อยสี่
ร้อยสี่สิบห้า
บาท
ไม่ต้องลังเล
บาท
เออ
อะไรเยอะเลยราคาเนี้ยซื้อ
อืม
กับสรรพคุณ
ไปลองได้เลย
ใช
นี้สาร่สกัดนี้นะคะเป็นสูตรที่ลดการขาดหลุดร่วงโดยเฉพาะเลยเราจะเห็นผล่เลยนะคะว่า
ใช่ครับรับรองติดใจแน่นอน ใช
อืม
ผมหนาแน่นดำขึ้นที่มันขาวๆแหว่งๆเป็นไข่ดาวอ่ะ
ใช่เลย
เซรั่มพี่โดม
ให้เลย
ใช้ได้ทั้งหญิงทั้งชายเลยมา
ฮะมีคนได้สองร้อยเก้าสิบอ่ะหนึ่งแถมหนึ่ง
ใช่หนึ่งแถมหนึ่งใช่ใช่ตอนนี้
อืม
ทำไมราคาดีขนาดเนี้ยแก
อืม
นะครับโดนคูปองไปด้วยเนาะ
เอ อ
อืมกดได้เลย
ชนช่องมาอีก
เซรั่มพี่โดม
โอ้สุดยอด
เออ
เอาเลยตอนนี้นะคะ ใส่ตะกร้าไว้เยอะมาก
รัวรัว
ตอนนี้คนใส่ตะกร้าไว้หนึ่งพันคนน่ะ
ทำไมหล่อจังเลยค่ะ
โอ้โหขอบคุณมากจ้ะ
ทำไมหล่อจังเลยค่ะชอบคอมเมนต์
เพราะว่าใช้สเปรย์ไงคะพี่พี่กด
เออพี่โดมดูแลตัว
เออ
อืม
เองตั้งแต่ตัวแรกตัว
ใช่
ใช้ตามพี่โดมได้เลย
นี้ อืม
คอมเมนต์
ขอคนละหนึ่งเด้อหนึ่งเด้อวันนี้แล้วก็วาง
คือวัน
อืม
ไว้หน้ากระจกห้องน้ำแล้วก็ใส่ไว้ในกระเป๋าหรือว่าตรงไหนที่มันเดินผ่านบ่อยๆอ่ะเออ
ใช่ ถูกมาก
อาจจะเป็นหนึ่งเรื่องที่แบบมองข้ามถ้าไม่เจอปัญหาเรามีว่ามองข้ามทุกคน
อืม
อืมจริง
อืม
เออแต่ว่าตัวเนี้ยถ้าเรารู้ไว้ก่อนแล้วก็บำรุงไว้ก่อนไม่ว่าดีแน่นอนค่ะ
เออเนี่ยวันนี้ในตะกร้าเนี่ยคือเคล็ดลับความหล่อของพี่โดมที่เป็น
เยี่ยมเลย
อีกห้านาทีค่ะ
แวมไพร์ขนาดนี้ทั้งวิตามินทั้งเซรั่มผมเลยทุกคน
ห้าทีราคานี้นะคะใครมีแม่หนึ่งแถมหนึ่งอย่างเงี้ย
เออ
พี่โดมครับอย่างอย่างนี้เริ่มอย่างนี้เริ่มบำรุงได้ยังฮะ
พอๆกันละ
ก็ติดเยอะอันนี้ยังครับผมยังขึ้นไม่เต็มที่
พอๆกันละ
อ๋อนี่ยังไม่ขึ้น
มากกว่า
ขอร้องลูก
หนูอ่านแต่คอมเมนต์นะตอนเนี้ยหนูไม่กล้าเลย
สองขวบกว่าแล้วนะครับ
หนูตีอีฟใหญ่เนี่ย
อุ้ยผมสามขวบยังหัวล้านอยู่เลยตอนเด็กอะครับ
พี่โดมกับพ่อดม
เออพูดได้
ผมก็ผมฮะ
พ่อดม พี่ดม
พ่อดมเลยเหรอ
เขาบอกเขาบอกไม่บอก
เออ อ่ะ เอออยากเห็นพี่โดมเต้นได้เดี๋ยวทั้งเต้นทั้งร้องเลยวันนี้คนละหนึ่งเด้อก่อน
ได้ ได้ มา
ต้องนำพี่นะลูกนำพี่นะลูก
เนี่ย ฮอตเก้าเก้าเก้าเมื่อไหร่ฟินเลขึ้น
อ่ะ
ตะกร้าขอฮอตเก้าเก้า
พี่โดมจำให้ได้
ได้
เลยฟินเลขึ้นให้
นะ
เดี๋ยวร้องเพลงด้วยเดี๋ยวร้องเพลงด้วยเอ
หนึ่งแถมหนึ่งนะครับ
เอาใจ เอฟ ซี
เย
อ
Entertain เอฟ ซีสุดๆให้
้
โมเน่โมเน่
เลย
หนึ่งเด้อ
โมเน่
บอกพี่ๆก่อน
หนึ่งเด้อ
หนึ่งเด้อ
อุ้ยอิมกินไอติมละ
เออ อุ้ยกินไอติมอาอีฟเอาไอติมแท่งหนึ่งไปพี่
กำลังกำลัง
แต่
โดมหล่อไหมคะพี่โดมหล่อไหมคะ พี่โดมหล่ออุ้ยไม่ได้ยินเลยเอาใหม่เอาใหม่พี่โดมหล่อไหมคะ
ตะโกน
ดังๆนะ
โอ้โห
พี่โดมหล่อมาก
พ่อหลอกมา
อะไรนะอ๋อ
พ่อเรามา
พ่อหลอก
หล่อ
นี่สุดยอดอ่ะลูกนี่
หนึ่งแถมหนึ่ง หนึ่งแถม
เออหนึ่งแถมหนึ่งก็
เนี่ยหนึ่งแถมหนึ
ถือไหมถือไหม
เออพี่โดมหล่อพ่อเราอ่ะ
่ง ปั้นอะไรลูกปั้นปั้นอะไรปั้นบัวลอยเหรอ
อ้าวพี่พี่เร็วๆจะจะนี่แล้วสามนาทีแล้วให้สามนาทีแล้วพี่
อ่ะ เออ
สามนาทีจิ้มจ่ายจบรับโปรหนึ่งแถมหนึ่งทุกคนไปหน้า
พี่
showcase ไม่เลยไม่ได้ค่ะราคานี้ถูกกว่าทุกที่แน่นอนนะคะตอนนี้ไม่กดดูราคาฉ่ำมากเพราะว่ายอดขึ้นเรื่อยๆเลยนะคะ
ถูกมากหนึ่งแถมหนึ่ง
ถูก
อืม
นะ
ครับ
อืม
จริงจริงจริงเดี๋ยวฟินเลให้ตอนนี้ใกล้แล้วใกล้ของ
เออ
สาม
ใช่ใช่
เก้าเก้าละ
นาทีฮอตเลยค่ะตอนนี้เพราะว่าเปิดหนึ่ง
เดี๋ยวจะฟินเลแล้ว
เอ
แถมหนึ่งให้นะ
สองร้อยเก้าสิบแบบกดเลยจริงๆหนึ่ง้
โอ
ใครอยากผมแน่นๆดกดำ
แถมหนึ่ง
อืม
เออผมแน่นดกดกดำดำนะคะใครเริ่มมีปัญหาผมขาดหลุดร่วงใดๆก็
อืม
อ่า
ซื้อรับโปรจ้า
ใช่ค่ะ ใครทำเคมีบ่อยๆนะผมปลายช็อตอะไรเงี้ยฉีดได้เลยใครผมดื้อหวีนะผมดื้อไดใช้ได้เลยค่ะเออ
อืม อืมใช้ยาสระผมแชมพูสูตรไหนไม่เห็นผลเนาะแบบไม่เห็นการเปลี่ยนแปลงก็อาจจะลองเป็น
ใช่
หืม
ลองเป็นตัวตัวไลโปตัวนี้นะคะเป็นสารสกัดเข้มข้นเลยที่บำรุงหนังศีรษะแล้วก็เส้นผมให้แข็งแรงโดยเฉพาะ
พี่โดมดื้อไหม อืม เออ
เอ
โอเค
อเอาไปได้
พี่โดมดื้อไหมโมเน่ และพี่โดมดื้อไหม
พี่โดม ดื้อไหมลูกดื้อหวีไหมลูก
พี่โดมดื้อไหม
สามนาทีค่ะ
เออพี่โดมดื้อไหม
จิ้มใจจบ
ดื้อดื้อเหรอ
พี่โดมดื้อ
เดี๋ยวฟินเลต่อเลย
ใครดื้อใครดื้อ
อุ๊ย ไออีฟิเลไหมอีฟิเลกินกินนมอันนี้นะอีฟิเลอุ้ย
อันนี้คือไม่มีโปรนี้นะจริงๆ มาเดอะฟินเลเลยอุ้ยพี่พี่อีมอุ้ยพี่เบนมี
เออ อุ้ย กินเสือกันดีก้ว่า
ได
พี่เบนมีมีอันนั้น
อีฟอีฟิเล
ได
ม
พี่เมย์จะฟิเล
้
า
ไหมพี่เมย์ฟิเลไหม
พี่พี่เมฟินพี่เมฟินเลย
อ่ะพี่เมย์ฟิน
พี่เมย์ฟิ
พี่พี่คะ
น
อ่ะพี่เมย์
ตัว
พี่เมฟิน
เอาติมแท่งใหญ่เลย
พี่พี่คะตัวตะกร้าเนี้ยมันจะเป็นตะกร้าหนึ่งแถมหนึ่งนะคะสองร้อยเก้าสิบนะกดไปจะได้เป็นหนึ่งแถมหนึ่งอัตโนมัติเลยนะค
ใช่ เอ อ มา
ใช่ครั
ะ
ทุกคนได้หนึ่งแถมหนึ่งเลยนะใช้ได้หลายเดือนเลย
บ
แต่รูป
มา
เออ
มันไม่ขึ้นแต่ถ้ากดตอนซื้อขึ้น
อ่าใช่ใช่
ใช่ กดเลย
ถ้าตอนซื้อจะเห็นว่าหนึ่งแถมหนึ่งค่ะ
ใช
เออมา
่เลิศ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 มาเดี๋ยวฟิน
สุดยอด
ฟินเลแล้วนะ
เล
พี่เล
ให้ฟินเลเลยโมเน่มา
อ่ะพี่เมย์มารับรางวัลเลยพี่เมย์เก่ง
ขอบคุณนะครับ
อืม
ฟินเลก่อน
ทุกคนที่
มา
ว้ายว่ะ
อุดหนุนขอบคุณมาก
มา
อืม
โหอุดหนุนกันรัวมาก
น่ารักมากครับ
แต่กูซื้อแล้วกูรักเขาว่าเพื่อนฉันที่มาตลกมาก
จริงจริง
<laughs>
ใครพิมพ์เจ็ดหนึ่งแปดสองหกเก้ามาก็ขอบคุณด้วยเช่นกันครับ
โอ้โห
เน่เน่เน่
แล้ว
เออ
เน่
สรุปเขาพิมพ์กันแล้วเขาก็คูณฉ่ำเยอะมากอืม
จริง รัวมากอ่ะโมเน่ฟินเลยัง
ไม่ หนึ่งกี่คนไม่รู้ว่าลืมนับ
ฟินเลนี่ฟินเลให้พี่โดมดูหน่อยสิ
หนึ่งแถมหนึ่งนะอุ๊ยฟิน
ใช่
หนึ่งนาทีสุดท้าย
เลกันดีกว่า
โอ้
ทำกับแม่ไหมทำกับแม่กับคุณ
อ่ะทำกับแม่แม่ทำด้วยนะเดี๋ยวแม่กินคอนเฟกอุ้ยอุ้ย
มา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  มา
พี่เบน
กินกินกินกันกินอันนี้
เอ้ย
พี่เบนน่ะเอา
กัน
คอนเฟ
โอ้
ของกินมาล่อหนู
กเสือเหรอ
คอนเฟกตาเสือด้วยมันอร่อยมากเลยอีฟลองกินดิ
อีฟกินเอง
อ่ะอีฟกิน
โมเน่ช้า
อ่ะพี่เมย์พี่เมย์ฟินเลเร็วเดี๋ยวเบนให้พี่เมย์กินหมดเลยอ่ะมา
มามามาเปิดเพลงเปิดเพลงหนึ่งนาที
อิ่มแล้วง่วงแล้วอิ่มแล้วง่วงแล
หนึ่งเต้นแป๊บเดียวนะ
อื้
ว
อ่ะหนึ่งสองสาม
ม
เปิดไปมาแล้วแบบไม่กับแม่พ่อเต้นด้วยมานั่งเลยนั่งเลยนั่งเลย
มาเร็ว อ่ะเร็วอ่ะ
นั่งไหมนั่งไหม
เร็วเราฉลองหน่อยเราจะฉลอง
นอนเต้นเหรอ อ่ะเร็วอ่ะเอ
เอ้า
อ
พี่เบนแจกให้แม่ก่อนดี
อ่ะ
ง่ำง่ำ
กว่าว่า เอาเอาเอาขนมค่ะ
อะไรนะ
อ่ะวัววัวอ่ะนี่นี่
นี
โอ้
่
ย
อุ้ยแม่กินนมวัวแม่กินขนมวัว
เอ้ย
อ่ะ
เอาจอ
อ่ะอ่ะ
โอ้โห
มาอ่ะแรงๆเลยนะอ่ะแรงๆเลยนะอ้าปากด้วยนะ
เดี๋ยว เดี๋ยวให้ชิมก่อน
อ้าปากด้วยนะเออเอาฟินอ่ะชิมเอาเร็วมีพลังแล้วเอาเร็ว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 
ให้ชิมยืนก่อนยืนยืนยืน ชิมชิมชิม ยืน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 เร็ว ฟินฟินเลยฟินเลย
อ่า
เอาฟินเร็ว
ยืนก่อนไม่ยืนก่อนแต่ว่า
อ่ะได้ได้ได้เอาฟินเลยก่อนอ่ะอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
อ้าปากด้วยอ้าปากด้วย
เอาเลยจะกินไหมได้ชิ้นใหญ่แล้วเนี่ย
อ่ะอุ้ยแม่ให้ชิ้นใหญ่เลยเหรอ
อ่ะยืนยืนทำดีๆ
สอนพี่โดมก่อนทำไงนะ
กินเลยก่อนไม่ได้บิ๊กดุ
ทำงี้
อ่าพี่
อีก
ทำงี้
โดมนี่
อ่ะสอนพี่โดมทำงี้เออ
ทำยังไงทำโชว์เลย
ใช่ใช่เออเออเออพี่โดมเร็วพี่โดม
โอ้ โหอย่างนี้เลยอ่ะ
เออ
โอ้โห
อ้าปากอ้าปาก
อาปาก
อันนี้ชาร์จแบตมาเต็ม
มองกล้องมองกล้อง
ฟินฟินฟิน
เลยอ่ะ
มองกล้องอยู่ไหนกล้องอยู่ไหน
เออ เออฟินเร็วฟินเร็ว
เก่งมาก
เออ
ไปเลย
เอาเพลงมาแล้ว
เออ
เพลงมาแล้วมาแล้วเพิ่มก่อน
เออ
อืม
อ่ะ
หลอกกินหลอกแดกหลอกแดกหลอกแดก
น มกินนม ลองแตก
เออ
หลอกแดกอันนี้
ทุกคน
ลอง
เรียกหลอก
เขาบอกอยากฟังพี่โดม
แตก
แดก
ร้องเพลงมากเลยอ่ะ
โอ้โห
ท่อนหนึ่ง
เพลงอะไร
ให้มัน
เพลง
เนี่ย
เป็นคุณหู
เพลงโปรดพี่เมย์ได้ไหมรักไม่มีวัน
เออ
โอ้โห
ตายเออ
ขอร้องพี่โดมเดี๋ยวหนูให้อีฟสบตา
เหรอฮะเสียงเป็นเป็ดเลยตอนนี้เพิ่งเป็นกรดไอ้ไหลย้อนมา
นาอีฟเนี่ยเธอดูนาอีฟดิ
เออท่อนเดียวได้ไหมประโยคเดียว
อะไรดีเพลง
แต่ว่าหนึ่งเด้อนะคนละอุ้ยคนละหนึ่งเด้อนะ
ไม่ว่าจะนานเท่าไร
โอ้โห
รักเราจะไม่มีวันตาย
เออ
ไม่ว่านานเท่าไรหัวใจจะผูกกัน
เว้ย
ไว้
อย่า
ไม่ว่านานเท่าไร แม้จนวันสิ้นลม หายใจ จะรักเธอคนเดียว
ขอร้อง
ได้ยินไหม
ที่รัก
รักเธอไปตลอดกา
โอ้
ล
โอ๊
ย
ยขอร้อง
ผมไม่ร้องว่า
ที่รักรักไก่เถื่อนไม่ได้ไก่เถื่อน
อ่ะโมเน่ไก่เถื่อนเออ
เออแล้วรางวัล
น่ารักจริงๆ
เออเห็นไหม
อ่ะอ่ะไก่เถื่อน ไก่เถื่อนก่อนอีกรอบหนึ่ง
อ่ะไก่เร็วไก่เร็วเอาไก่
ไม่เอาไม่เอามาสั่งแม่ไม่ได้นู่นไก่เถื่อน
ไก่ก่อนเร็ว ไก่อ่ะรอบหนึ่งรอบหนึ่ง
แล้วลง
โอ้โห
ค่ะนอนให้
นี่ชาวร็อกนี่
เออ
แนวแบบ แนววากเลยนะเนี่ย
เอ อ
เออ
โอ้โหซื้อกันรัวเวอร์อ่ะรับโปรนะ
เรียบร้อยอ่ะทุกคนในเรื่องนี้เดี๋ยวค้างตะกร้าไว้อีกอีกสองชั่วโมง
ได้
สุดยอด
ไม่เป็นไร
ขอบคุณค่ะ
ได
เดี๋ยวสองทุ่
ขอบคุณมากนะ
้
มอีก
อ่ะฝากเดี๋ยวให้พี่โดมฝากวิตามินกับอันนี้นะโอเค
ครับ ได้เลยครับอันดับแรกนะครับก็เป็นเซรั่มใส่ผมของพี่โดมเองไลโปเซรั่มนะครับคุณภาพนี่ไม่ต้องห่วงเลยฝากไว้ทุกคนนะครับอยู่ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยแล้วกันนะครับนอกจากจะได้
อ่ะ อืม เออ
product ที่ดีนะครับยังได้สุขภาพผมที่ดีด้วย ภายนอกดีแล้วนะครับภายในครับผมนี่เลยครับตัวแรกของประเทศเลยที่ใช้นวัตกรรมนาโนเทคโนโลยีกับพืชสมุนไพรไทยแท้ๆพลูคาวนะครับเมื่อกี้สรรพคุณบอกไปแล้วยาวเหยียดใครไม่อยาก ติดเตียงตอนอายุเยอะๆนะครับใครไม่อยากเป็นภาระคนอื่นอยากจะแข็งแรงไปตลอดอยู่ดูแลคนที่เรารักได้นะครับนี่เลยครับ ดี ไนน์ วิตามินประกันสุขภาพฝากไว้ด้วยครับ
เออ
เลิศอ่ะ
ซื้อกันรัวเวอร์
ยอดแตกมากพี่ๆนะคะ
ขอบคุณครับ
อย่าลืมนะคะ จิ้มจ่ายจบให้เรียบร้อยในไลฟ์เท่านั้นนะคะ
อืม
ทุกคนเพราะว่า
เดี๋ยวชนสองทุ่มอีกเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขึ้น
ลงไลฟ์ปุ๊บราคาเด้ง
เด้งเลย
ตะกร้าไว้ให้อีก
ได
ใช่
ไม่เป็นไร้เดี๋ยวขึ้นอีกเดี๋ยวมันไหลอีก
ทั้งคู่เลย ดี ไนน์ก็เด้ง
อืมอืมอืม
อืม
อืม
ครับ
ได้เลย
ขอบคุณมากนะครับคุณแม่
ได้
อ๋อ
ครับ
ครับ
ขอบคุณพี่
ขอบคุณนะ
คร
โดมค่
ครับ
ับ
ะ
บ๊ายบายนะลูก
โมเน่บ๊ายบายก่อน
ถ่ายรูปถ่ายรูปพี่โดมหน่อยสามคนที่รักด้วย
ได้ครับมา
โมเน่มาโมเน่
ไม่ต้องถ่ายรูปนะ
โทรศัพท์
ถ่ายรูปแม่ถ่ายแม่ถ่ายแม่ถ่าย
มา
ไม่ให้โมเน่แม่
ครับผม อยากได้ด้วยอ่ะ
อันนี้นี่อ่ะอิฟได้ด้วย
เอากล้องกล้องโดมด้วยได้ไหมครับ
ได้ค่ะ
ฝาก
พี่พี่พี่
อ่ะ
นี่จะเป็น
มา
อย่ามองกล้อง
หนึ่ง หนึ่งสองสาม
แม่ออกมาโมเน่
อ่างั้น
โมเน่โมเน่มองกล้อง
งั้นวันนี้ไม่ต้องถ่ายไม่ถ่าย
โมเน่โมเน่
โมเน่โมเน่
เน่เน่ออกมา
โมเน่อย่ายิ้มนะอย่ายิ้มนะอย่ายิ้มนะ
อ่ะ
มองกล้องสิจ้าลูก
โมเน่อย่ายิ้มนะ
โอ๊ย
อุ้ย
อุ้ยมาแล้ว
ตุ๊กแกกินตับ
อุ้ยตุ๊กแกกินตับมาแล้วดูกางเกงอุ้ยยิ้มนะอย่ายิ้ม
แกกินตับ
ยิ้มหวานยิ้มหวาน
นะยิ้มหวาน
อย่ายิ้มนะ
ขอบคุณจ้า
เดี๋ยวอ่ะไม่ยิ้มแม่ดู
ได
เอ้อโอเ
โอ
เอ
ค้
งานนี้
ไอด้าขอบคุณค่ะ
อ่ะหอมลากก่อนหอมลากก่อน
บิ๊กแม่กับ
ได้ได้ได้
ดูลูกค้า
เออได้เลย
อื
พี่หอมขอถ่ายรูปกับโมเน่
ม
ได้ได้
ไม่ให้หอม
จะให้น้องบิ๊กได้
ขอบคุณ
อ่ะโม
มามา
ครับ
เน่หอมโมเน่หอม
ตรงนี้มาดูมามาดูมา
อ่ะไปดูตุ๊กแกกับวิ
อ่ะโอเคโอเคโอเค
เอ
ไป
สุดยอด
อย่าลืมรับโปรพี่โดมนะจ๊ะทุก
ไปหกนาที
จริง
คน
เราขายให้อีก
ได้เลย สุดยอด
แกแกอย่าเพลินนะ
แต่เพิ่งเปลี่ยนราคานะเพราะว่าหนูจะขึ้นอีกสองชั่วโมงหนู
อืม
เดี๋ยวเดี๋ยวขึ้น
ขึ้น
โอ้น่ารักมากเลย
ถูกไหม
ขอบคุณมากครับ
หนูครั บครับ
ขอบคุณทุกคนนะจ๊ะ เจอกันนะครับ
เออ
เดี๋ยวมี
อิจฉาใครดี
<laughs> มีโอกาสมาใหม่
มาอีกนะพี่โดม
อืม
ค่ะ
มาได้เลยค่ะ
มาเลย
มึงตบตาเขาก่อน
โอ้ยทุกคนแค่นี้ก็เป็นอันนี้แล้วเราดูตั้งแต่แบบ
เออ
บายครับขอบคุณทุกหัวใจเลย
กี่ขวบอ่ะสิบขวบอ่ะ
อืมไอ้อีบ่างกับเมย์รอบนึงเธอก็เธอก็ดู
เออ
ดูหนูดูแวมไพร์ไง
ก็แวมไพร์ไงรัก
อ๋อ
ทันเนาะ
ไม่มีวัน
จริงทัน
ทันแต่ตอนเด็ก
ตาย
ทันใช่
เลยใช่ไหมครับ
โอ้โห
เด็กเลยดูกับพี่สาว
สนุกมากเรื่องนั้นคือต้องแบบห้ามพลาดทุก
ชอบมาก
เนาะเนาะเรื่องนั้นสนุกเนาะ
ตอน แต่ก่อนคือต้องนั่งหน้าทีวีอะยังไม่แบบโซเชียลขนาดนี้ต้องไปรอพี่โดมหน้าทีวี
เอออยู่นั้นโซเชียลยังไม่ค่อยมี
พี่ต้องแอบพ่อดูอะ
อืมใช่แบบโอ้โห
สมัยนั้นอะ
จริง
โอเค
มาอีกมาอีกโอเคค่ะขอบัคุณนะคะ
บ๊ายบายคร บสวัสดีจ้า ค่ะสวัสดีค่ะทีมงาน
ขอบคุณค่ะ
เอาถ่ายรูปก่อนหมูเน่
เออ
เธอแซวกันเยอะเกินนะ
เออขอร้อง
จริงพอเธอแซวกันอย่างนั้นฉันก็ไม่กล้าเลยอ่ะ
จริง
เขินไปเลยอ่ะ
อืม
อ่ะ
แม่ง
หนึ่งแถมหนึ่ง
ไม่เคยคุยกับใครแล้วไม่สบตา
เออ
จริง
คือแม่แบบว่า
สบตาปุ๊บ
ไม่เรามองกันอย่างเดียวนะ พี่เมย์มองอะไรอ่ะ
ไอ้หันมาอยู่อย่างงี้
หนูก็อย่างเงี้ย พี่โนเขาหันมาคุย
มันไม่ได้ว่ะหรือว่าเราไม่เคยเจอคนหล่อในชีวิตแล้วมันเจอมันไม่ไม่ไม่ใช่หมายถึงว่าเมย์กำลังกำลังนั่งคิดว่าแบบไม่เป็นอะไรวะ
เอ้าเราแซกอะ
คืออาจจะแบบไม่เจอไม่เคยเจอคนหล่ออะแล้วเราทำตัวไม่ถูกอ่ะ
อืม
จริงๆจริงๆมันเป็นอย่างนี้หรือเปล่า เพราะว่าเราไม่เคยเจอแบบไม่รู้จะทำยังไงอ่ะตอนที่เราเจอคนหล่อๆอ่ะใช่ไหมแล้วเรามีแฟนเด็กเรามีแฟนเร็วอ่ะ
จริง จริง
ก็มันก็อาจจะเกี่ยวว่าเราเราไม่มีโอกาสไปสบตาผู้ชายคนอื่นอ่ะ เนาะ
เนี่ยมันรู้สึกอย่างเงี้ยมันอยู่อย่างเงี้ย
<laughs> อันนี้ เออ แล้วพอเราได้สบตาผู้ชายคนอื่นแล้วเราก็งงอ่ะ
เราก็เขินอ่ะ
จริง ไม่ใช่อย่างเงี้ยคือแบบอย่างเงี้ย
เออ แล้วจังหวะที่แบบว่าเวลาเราต้องบีบขายใช่ป่ะแล้วพอพี่เขาต้องหันมาแล้วกูต้องแบบ
มึงจริงๆกูคิดว่าใช่
อ่านสคริปต์อ่ะ
คือเราไม่เคยไปสบตาผู้ชายคนอื่นเราก็
เออหนูต้องอ่านสคริปต์
เออ
เลยแบบงง
ไม่กล้าแบบอ๋อพี่ไม่ได้
จริงหนูกลัวลืมมากหนูจำอะไรมา
<laughs> อยู่อย่างเงี้ยพี่เมย์
อย่างที่แบบ
หนูอยู่อย่างเงี้ย
เออหนูก็ต้องอ่านสคริปต์อย่างนี้
อ่ะ เอาให้คนดูตัดสินเลยแล้วกัน
เอออ่ะ
เมื่อกี้ใครหล่อกัน ถ้าแซกหล่อกดหนึ่งถ้าพี่โดมหล่อกดเจ็ดแปดหกสามสามสี่สี่ ห้าสามจุดสองสี่หก
อืม กูจะช็อก
พี่ดอก
พี่เมย์
ไปดิพี่เมย์ขอไปถ่ายรูปนึง
เท่าไหร่ ได้ได้ได้ดู
หนูไปถ่ายรูปกับอีฟก่อนนะ
เท่าไหร่ไม่มีใครบอกพี่โดมหล่อเลยจุดสองเท่าไหร่
ได้
ไม่มีว่ะ
ได้จ้า
มีว่ะมีคนนั้น
แล้วคูณหนึ่งอะหนึ่งคูณปะ
ได้
หนึ่งไม่มีคูณนะ
โอ้ยหนึ่งคูณเนี่ยคูณสี่สิบละ
หนึ่งสองสาม
หนึ่งแต่ว่าไอ้คูณพี่โดมมันไปสามพันละ
รัวรัวหนึ่ง
อืม
ได้
หนึ่งคูณชนะอยู่
เฮ้ย
อีฟไปเลยอีฟอย่าบิดดิ
อืม
อะไรอะไร
เออ
จริงไงอีกมันเขินจริง
เก็บอาการหน่อย โอเค
พี่โดมค่ะขอบคุณนะค
ขอบคุณค่ะ
อ่าขอบคุณนะครับ
ะพี่ค่ะพี่โดมแบบพี่เน่ให้พี่เน่หน่อยพี่โดมสองคน
ครับ
โอ้ยมาเร็วเร็ว
ได้ปะ ขอขอสี่รูปพี่เน่ขอเหยียบซูมด้วย
เร็วเร็วโมเน่ถ่ายพี่โดมก่อนเร็ว
ไปจัดการพี่เน่หน่อยแม่จะไปลง
อุ้ยพี่โดมไปแล้ว
วาสนาเนเน่หน่อยไป เอาว่าไงพี่เน่แบบเงี้ยเออ
จริง
พี่เน่ทำแม่หน่อยขอร้อง
จริง
แม่จะไปดูหน้าพี่โดมเมื่อไหร่ไม่ใช่ดูหน้าเน่
จริงลูกเอาเหอะ
ขอร้อง
เป็นนานะก็เชียร์
อ่าพี่นิดนึง
เดี๋ยวไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เอาขนมให้หน่อยอีพี่ขนมให้หน่อยพี่หน่อย
อ๋อ อ่ะในนี้แม่ดูน้องก่อน
มา
นะอีฟไปแล้ว
ขอร้อง อ่ะต่อเดี๋ยวสองทุ่มเดี๋ยวอีกสาม
หวานก่อน
เออมา
นาทีอุ้ย จะสามแสน
อะไรเดี๋ยว เดี๋ยว
จะสามแสน
อุ้ยมันเลอะเลยเดี๋ยว
อ่ะยิ้มหวานยิ้มหวานยิ้มอุ้ยไอติม
อย่าเพิ่งกินหมอเออ
ยิ้มก่อนยิ้มก่อนอ่ะยิ้มใกล้ๆพี่โดม
พ่อไปช่วยหน่อย
เธอใกล้อีกใกล้อีก
เออใกล้อีกใกล้อีก
เออ
มีมีมี heart มี heart แข่งกันทำหน้าดูใจแล้ว
มีฮาร์ดมีฮาร์ด
เออ
นี่นึกคิวก็หมดแล้ว
อืม ไม่คือกำลังกำลังคิดว่าทำไมเราต้องเขินมันเขินจริงๆมันเขินจริงคือถ้าใครแบบเดี๋ยวถ้าหลังกล้องแม่งแบบแกล้งกูกูโกรธนะเว้ย
ใช่
เจอกันใหม่
เออใช่
ถ้าหลังกล้องแบบให้ทำอะไรอ่ะแล้วเราเขินไง
กำลังเขินอ่ะ
แต่ว่าหลังกล้องเขาจริงพี่เมย์อยู่แล้ว
แบบพี่เมย์บอกไอเบนมึงอย่าช็อตนะเว้ยเขาบีบฉัน
แต่หลัง แต่หลังกล้องอ่ะเขาเขาเขาเข้าเขาเข้าใจเมย์อยู่แล้วเขาไม่ใช่แบบแกล้งเมย์อ่ะถ้าแกล้งเมย์ปุ๊บเมย์เขินงงไปเลยเด้อ
ไม่แล้วเราก็ไปไม่ถูก ไม่มีการรันอะไรทั้งนั้น
ใช่ แล้วคือก็เลยนั่งคิดว่าเพราะอะไรวะทำไมเขินวะอ๋อคือเราอาจจะมีแฟนเร็วไปไงแล้วเราไม่เคยไปสบตากับผู้ชายคนอื่นอ่ะ
เรา อยู่ตั้งแต่เด็กอะกับเขาว่าเออมันเหมือนแบบเป็นดาราในไอดอล
ใช่ไหมล่ะ แล้วเรา แล้วเราก็เลยไม่รู้จะทำตัวไงมันแบบเราไม่เราไม่เป็นอ่ะ
จริง
จะสามแสนอ่ะยอด
รัวนะ
รัว
จริง ๆแบบโปรแบบว่าเดี๋ยวสองทุ่มมีคูปองอีกพี่เมย์ค้างตะกร้าไว้นะทุกคน
อะไรหลายนะสาม สามแสนแล้วมั้งสามแสนสอง สามแสนสองไปเรื่อยๆเลยอะลูกค้ายืนยันออเดอร์ละ
เป็นไลฟ์ที่สนุกสนานมาก
จริงจริงฉันคิดว่าฉันไม่เคยไปสบตาคนอื่นอะแล้วมันก็งงอะ
จริง
อีฟินเลยมันน่ะดูรูปฉ่ำเลยทุกคน
แต่ว่าพี่จะบีบก่อนนะห้ามแกล้งพี่เพราะว่าพี่ถ้าพี่แกล้งปุ๊บพี่บิดติ้ว
อ๋อในไลฟ์ก็แบบว่า เราต้องอย่างนี้อย่างนี้นะก่อนขึ้นไลฟ์ทุกคน
ในไลน์ต้อง save พี่อะไรอย่างเงี้ยเพราะว่า
คือวันนี้เราบีบกันฉ่ำมากเลยเนาะพี่เมย์ว่า
เรา ไม่ได้บีบสินค้านะ
เออ บีบอาการว่าจะทำยังไงกันดีพวกเราจะไม่ช็อต
สวัสดีก่อนนะโมเน่สวัสดีด้วยนะ
ปกติแบบเวลาคุยกับใครเราต้องสบตาใช่ป่ะแล้วเม
สวัสดี จ้าสวยๆจ้าสวยๆ